Signal Radio Network.
Signal Radio Network.
Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
คุณกำลังฟัง Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกรมการทหารสื่อสารกองทัพบก ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลทั่วโลก แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ และรับฟังผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส สิกแนลเรดิโอ ดอท คอม เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
รายการ คนหัวหมอ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการคนหัวหมอนะครับ กับผม DJ ฟ้าคราม ชวิศ ชูประทุมครับ ที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองครับ สำหรับเช้าวันนี้ครับคุณผู้ฟังแน่นอนรายการคนหัวหมอนะครับ ก็มี สิ่งที่มีประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับ วันนี้หัวข้อที่จะ มานำเสนอเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่ สำคัญนะครับ เวลาที่สำคัญ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า prime time นั่นเองนะครับ เอ่อ วันนี้อยากถามทุกคนว่าทุกคนรู้สึกกันไหมครับว่าเวลาเนี่ยมีเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอสักที ยิ่งเราอายุมากขึ้นนะครับ ความรับผิดชอบมากขึ้น ทุกอย่างเนี่ยมันเรียกได้ว่าประเดประดังเข้ามาเยอะมากๆนะครับ จนหลายครั้งครับคุณผู้ฟัง เราแทบจะจัดการมันไม่ได้เลยสักเรื่องเลย พอรู้ตัวอีกทีนะครับ เราก็จะมองชีวิตที่ผ่านไปโดย ไม่เห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย อันนี้มันก็หลายๆคนน่าจะเคยเป็นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนบนโลกนี้มีเยอะนะครับคุณผู้ฟังที่เป็นแบบนี้ ก็จะเสียเวลาไปกับเรื่องด่วนที่ไม่สำคัญ นะครับ ไปตลอดเลย แต่ว่าทุกคนเนี่ยมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นนะฮะ มีทางเลือกที่ดีกว่านั้นมากๆ เพราะในชีวิตเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าเวลานะครับ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สูญเสียไปแล้วเนี่ยเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ เงินยังสูญเสียแล้วเอากลับคืนมาได้แต่เวลาเนี่ยมันสำคัญมาก เวลาของลูกเราที่กำลังจะเติบโตขึ้น นะครับ เราให้โอกาสอย่างมี คุณภาพกับเขาหรือเปล่า เราให้ความรักกับเขาหรือเปล่า เราให้เวลาแห่งความสุขกับเขาหรือเปล่า นะครับ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆ เราให้เวลากับเขา มากพอที่ทำให้เขารู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่เขาเลี้ยงดูเรามาเนี่ยนะครับ โอ้ สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่อะไรครับ ก็คือลูกของเขาอยู่ข้างๆกายเขา นั่นคงจะเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการนะครับ เพราะว่าแต่งตัวผมเองก็เป็นเป็นพ่อเนอะผมยังนั่งคิดเลยว่า โตขึ้นนะหากเราโตขึ้นนะ ไม่ว่าลูกจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆเราอยากให้เขาเราเจอกับเขาแทบจะทุกๆวันหรือทุกๆอาทิตย์ แล้วก็ไม่อยากให้เขาลืมเราไป ไปนานจนเกินที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันนานจังเลยอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ผมคิดว่าเวลาก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เวลาเนี่ยนะครับ ในการสร้างความสำเร็จก็สำคัญ เวลาในการทุ่มเท เวลาในการสร้างความสำเร็จให้มันต่อเนื่อง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ใช้เวลาทั้งสิ้น แต่วันนี้ เราเอาเวลาไปใช้กับเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ไม่ใช่ keyword ไม่ใช่ prime time ไม่ใช่เวลาสำคัญ เอาเวลาไปใช้เรื่อยเปื่อยทำให้ ระบบทุกอย่างในชีวิตมันรวนไปหมดเลยครับ แต่ถ้าวันนี้เราจัดเวลาสำคัญได้อย่างถูกต้อง ถูกจุด เรียงลำดับความสำคัญได้นะครับ สิ่งไหนที่มาก่อนที่เราจะต้อง เอ่อ ต้องทำนะครับ แล้วก็สิ่งไหนที่ควรทำ และทิ้งสิ่งไหนที่เราชอบทำก็เอาไว้อย่างสุดท้าย แต่คนหลายๆคนเนี่ยนะครับ ก็ชอบที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองชอบทำมาก่อน อ่า ด้วยความที่มีเหตุผลที่เราสามารถอ้างได้ว่า เราจะต้องทำสิ่งที่เรามีความสุข เราถึงจะทำได้นาน เราจะต้องทำให้มัน มีความสุข เราถึงจะทำได้ประสบความสำเร็จ นะครับ คำนี้ใช่ครับ มัน มันจะมีไว้สำหรับคนที่เขาได้เจอ สิ่งที่เขาทำมีความสุขแล้วมันประสบความสำเร็จนะครับ แต่มันไม่ได้เจอ ทุกคนนะครับ เพราะว่า สิ่งที่มันจะทำให้เราสำเร็จ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ แต่มันเป็นสิ่งที่คนชอบ โลกชอบ ผู้บริโภคชอบ สิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นปัญหา เราสามารถไปแก้ปัญหาผู้คนได้ ไอ้สิ่งที่เราจะแก้ปัญหาผู้คนได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบหรอก นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เวลาที่เราจ่ายไปกับสิ่งที่เราชอบเนี่ย บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ ใครๆก็อยากเล่น อะไรบางอย่างครับ ใครๆก็อยากนอนเฉยๆ ใครๆก็อยากขี้เกียจ ใครๆก็อยาก เอ่อ นั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล แต่ขออภัยนะครับ ในเป็นคำ ศัพท์คำหนึ่งของวัยรุ่น อ่า ใช่ไหมครับ นั่งมองตะวัน นั่งมองดาว นั่งมองทะเล แล้วก็ชิลๆไปในแต่ละวัน เรียกได้ว่าเป็น slow life <laughs> ทุกคนอยากทำแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่า อยากทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญของการสร้างความสำเร็จก่อน เก็บเงินเก็บทอง เอาไปลงทุน เสร็จคุณถึงจะได้ ทำไมครับ ใช้ชีวิตแบบ slow life ไง แต่ถ้าคุณจัดการเวลาผิดไปเอาเวลาไปใส่ใน slow life ก่อน แล้วเราจะเอา ความสำเร็จตรงไหนอ่ะ เอาเงินตรงไหนกิน ถูกไหมครับ อ่า เราก็ต้องสร้างความสำเร็จก่อน ช่วงเริ่มต้นอย่าเพิ่งไปคิดนะครับ ว่าโอ้โห จะรวยไปแล้วมันก็จะเอาไปใช้อะไรได้ โอ้ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า คือ คืออย่างนี้ ผมต้องบอกก่อนว่า คนจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ขออนุญาตแชร์มาจาก นักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ ท่านทำธุรกิจด้าน wellness นะครับ ก็ประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ ท่านพูดมาคำหนึ่ง โห ผมชอบมากประทับใจมาก เขาบอกว่า คนจะประสบความสำเร็จนะ จริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะมีลูกได้นะ ไม่จำเป็นว่ามีลูกแล้วเขาจะทำงานไม่ได้นะ เขาก็สามารถที่จะมีครอบครัวได้นะ เขาสามารถเอาเวลาของเขาไปส่งลูกได้นะ เขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาชอบไปเที่ยวได้นะ ไม่คนสำเร็จไม่ใช่ไม่ไปเที่ยวนะครับ คุณจะสังเกตเห็นคนที่รวยๆเนี่ย เขาอยู่ต่าง เขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันจริงไหมเราเคยเห็นใช่ไหมครับ แต่เราซะอีกอะเหนื่อยสายตัวแทบขาด ใช้เวลากับสิ่งที่มันแบบ ไม่คุ้มค่า ใช้เวลาไปกับ งานบางงานที่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายของชีวิตอะมันอาจจะมีคุณค่าก็ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เป้าหมายหรือความฝันของชีวิตจริงๆอะครับ มันก็เลยทำให้ นะครับ เราใช้เวลาจ่ายพลังไปกับจุดที่ จุดที่ไม่ใช่อะครับ มันก็เลยมีคำที่มันคลาสสิกคำหนึ่งที่เขาพูดกันมานานแล้วบอก ขยันถ้ามันผิดที่ไม่ว่าจะสิบปียี่สิบปียังไงก็ ไม่รวยนะครับ อันนี้ อันนี้มันเป็นคำที่ ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ ก็ยังใช้ได้ได้อยู่นะครับ มันก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง ทีนี้ผมฟังมาจากนักธุรกิจท่านนี้นะที่บอกนะ เขาบอกว่า เราสามารถทำทุกๆจุดได้ ไม่จำเป็นจะต้องทำ อะไรเพียงอย่างเดียว นะครับ เหมือนกับว่า คือเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความรักได้อะ นึกออกไหมครับ แต่เขาบอกว่า ถ้าเราจะทำทุกจุดแบบนั้น เราจะต้องจ่ายพลัง ให้มีคุณภาพ ในแต่ละจุด และไม่เสียเวลา มันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือบางทีเราอาจจะจ่ายพลังสมมติ ให้กับ ธุรกิจส่วนตัวหรืองานเนี่ย ยี่สิบ แต่ได้ผลลัพธ์ แปดสิบ ไม่ใช่เราไปจ่ายพลัง แปดสิบ เพื่อได้ผลลัพธ์ ยี่สิบ บางคนทำตัวยุ่งอ่ะ สมมติยกตัวอย่างเช่นอยู่ในบริษัทเนี้ย ทำตัวยุ่งมากเลยอ่ะแต่ว่าเป็นไงครับ ไม่ได้ผลงานไม่ได้งานเพิ่ม แถมกลับไปบ้านก็ยังยุ่งอีกอ่ะแทนที่จะเอาเวลาไปแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ จ้างคนมาทำงานบ้านอะไรต่างๆไปหาโอกาสทำรายได้เพิ่ม สร้างธุรกิจเพิ่มควบคู่ไปกับงานประจำ ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราธุรกิจเติบโตขึ้นเราค่อยลาออกจากงานประจำไปลุยธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ว่าไปจัดเวลา แต่อันนี้คืออะไรก็ยุ่งไปหมดเลยงานประจำก็ทำแปดสิบได้ผลลัพธ์ยี่สิบงานก็ต้องมาค้างที่บ้านพองานค้างที่บ้านเสร็จที่บ้านยัง งานทุกอย่างก็ค้างอยู่หมดเลยอย่างเงี้ยงานบ้งงานบ้านลูกเต้า งานบ้านก็ไม่รู้จะจ้างคนอื่นก็จะเอามาทำเองอยู่นั่น นะครับจัดเวลาไม่เป็น มันก็เสียหายไปหมดจัดเวลาไม่เป็นไม่พอบางทีปฏิเสธคนไม่เป็นอีก เป็นไงครับทีนี้ ก็รับงานมามั่วเลยใช่ไหมครับคนทำธุรกิจ ส่วนตัว ปฏิเสธคนไม่เป็นเป็นไงครับ ก็ขาดทุนนะเจ๊งนะครับ ขาดทุนกำไรไม่เห็นไม่เห็นเงินเห็นทองเลย มีอะไรก็เหมือนการกุศลไปหมดเห็นไหมครับเราเราคิดไม่ถูกจุดเองอะนะครับ เราต้องหมุนเปลี่ยน prime time ของเรา ใช้จ่ายเวลาของเราให้มีพลังในทุกๆจุด จะเล่นเกมก็ได้คุณแบ่งเวลาเลยคุณเล่นเกมเท่านี้แต่ถ้าคุณเล่นเกมธุรกิจคุณต้องโตนะ คุณจะต้องจัดแบบคนเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเหลือเฟือถูกไหม คุณจะต้องจ่ายพลังให้กับการดูแลลูกน้องการสร้างธุรกิจการติดต่อลูกค้า การหารายชื่อลูกค้าเพิ่ม การขยาย partner หุ้นส่วนเพิ่มคุณให้เวลากับมันเท่าไหร่ต่อวัน เหลือ คุณอาจจะมีเวลาไปรับลูก กลับมาบ้าน คุณก็มีเวลาส่วนหนึ่งอยู่กับครอบครัว คุณมีเวลาเช็คถ้าเข้าเวลาคุณมีคุณภาพคุณจะไม่จ่ายพลังงานแบบผิดวิธีและคุณจะไม่จ่ายพลังงานไปในทางที่มัน ไม่ถูกไม่ควรนะครับเพราะเนี่ย เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญและคนเราเนี่ยมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันนะครับแต่ว่าสังเกตมาว่าใช้ไม่เหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราต้องดูก่อนเลยนะครับ งานที่เป็น active หรือ passive income งาน passive มีอะไรบ้างก่อนงาน active คือหยุดทำไม่ได้ passive คือสร้างถึงจุดๆหนึ่งแล้วหยุดทำได้ ลงทุนอ่า network นะครับ อะไรต่างๆที่เป็น franchise อันนี้สร้างได้หยุดได้นะครับ การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ อะไรเงี้ยนะครับ การลงทุน หุ้นอย่างนี้นะครับก็เป็นลิขสิทธิ์ก็ได้อันนี้ก็เป็น passive income อย่างหนึ่งเขียนหนังสือ กินค่าลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ งาน active คืออะไรงานประจำลูกจ้างนะครับ งานใช้แรงงานแลกกับเงินไม่มีแรงไม่มีเวลาก็ ไม่ไม่ได้เงินเจอวิกฤตก็ แย่อย่างนี้นะครับ งั้น จ่ายพลังไปในจุดที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ทำแปดสิบให้ได้ผลลัพธ์โทษทีครับทำยี่สิบให้ได้ผลลัพธ์แปดสิบ อย่าอย่าทำธุรกิจส่วนตัวอย่าไป เราต้องรู้ว่า core ของเรานะครับจุด point สำคัญ keyword สำคัญของธุรกิจเราคืออะไร เป็นอาจจะเป็นจุดที่ยากที่สุดนะแต่ถ้าทำได้แล้วเนี่ยเราจะมีเวลาเหลือเยอะมากเลยอะนะครับในหนึ่งวันของการจัดการเวลา Eat That Frog ครับ ทำในสิ่งที่ยากที่สุดหนึ่งถึง ทำในสิ่งที่ยากที่สุด หนึ่งถึงสาม อย่างแรกก่อน อย่าไปทำอย่างอื่นครับทำดูเหมือนเยอะ ผลลัพธ์มันได้น้อย นะครับวันนี้ฝากในเรื่องของการ จัดการเวลาที่สำคัญ หรือว่าเวลา prime time ของเรานะครับสำหรับวันนี้ เวลาหมดแล้วรายการคนหัวหมอและผมดีเจฟ้าครามชวิศร์ ชูประทุมที่นี่ครับ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองเวลาหมดแล้ว ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รายการ คนหัวหมอ
เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง